โย ว่าไงวัยรุ่นไททันซิ่งรถบ้านนะออกรถ0 บาท งวดผ่อน 5,000นะขวัญใจบ่าวใต้ขวัญใจคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องนะออกรถ0 บาทกับไททันนะประหลัดขิกก็นี่ <laughs> ว่าเป็นตาไม่อยากซื้อแต่นาประหลัดขิกก็เนอะ ผู้หญิงแห่งมากเรื่องอ่ะประหลัดขิกอ่ะเอ้าชมวัยรุ่นนะ All New ไททันครับ 2.5 GLX ปี 2018 รถบ้านล้อเวลเขากวางโอ้โห สวยๆจำๆแหลมๆโอ้โห ไมล์ 60,000 โลครับพี่น้องหน้าจุงหน้าจอพร้อม ออกรถ0 บาท เช่นเคยกับไอเสมรถซิ่ง ชื่อนี้ไม่มีผิดหวัง ชื่อนี้มีแต่ให้ ชื่อนี้มีแต่จวด <laughs> นะเหนืออีสานกลางใต้พี่น้องไม่ต้องมาครับ บริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านให้ฟรี ส่งรถฮอดหน้าบ้านให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว จัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน นะ ปลูกยูคุ้งยูค่าตัดยูค่า ตัดมุงตัดไม้อาชีพสุจริตมาหาอ้ายโลดอ้ายรับจบที่0 บาทบอแมนว่าอ้าย อาชีพอะไรอ๋อนอนเป๋ปันสล็อตอยู่บ้านครับอ้ายโอ้โห มึงจะให้กูไปจัดไฟแนนซ์ยังไงอ้าย ทำอาชีพ ฝัดไฮโลครับ ฝัดอยู่ไหนอยู่คาสิโนหรือว่าอยู่อ๋อครับไอ้อยู่ทั้งโคกครับไอ้หนีไปฝัดทั้งโคก <laughs> โอ้โห เล่นไฮโล ฝัด ตีบุงตีโบก ปั้นสล็อตขายหวยรถ ใต้ดุงใต้ดิน อาชีพผิดกฎหมายบ่ได้ บ่ได้ทั้งสิ้น จะโทรมาหลาย <laughs> มันหยอกกูให้จะเห็นมันรู้บ่ได้มันก็โทรมากวนตีนกูนี่ <laughs> เครื่องเดิมๆครับบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ต่ำหัวน็อตไม่ถอดสักตัว ฝาโปร่งไม่เคยถอดเลย ระบบปลอดภัยด้วยเบรก ABS นะ455,000 บาทครับ ออกรถ0 บาทนะ เอาส่วนลดไป 20,000 เหลือ 435,000 บาท ปีแรกงวดผ่อน 5,000 หลังจากนั้นผ่อน 8,000 บาท ตลอดสัญญา พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก๋วด้านล่าง วัยรุ่น เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องวัยรุ่น นะขอมีอาชีพรับจบ0 บาท ส่งฟรีทั่วไทย แก๋ว